นางปาดของแท้เจ้าแม่ 5 เซต เอาไปเลย 2 ฉายานี้สำหรับทีมวิกตอรินะฮิเมจิ ว้าวว้าวปรบมือรัว ขอแสดงความยินดีให้กับน้องบุมบิมของเรา พาทีมฮิเมจิพลิกนรกคว้าแชมป์รับ 20 ล้านเยนหน่อๆว้าวว้าวคว้าแชมป์ได้แล้วนะ ยินดีด้วย สร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมฮิเมจินะคะสำหรับทีมดิวิชั่น 2 ที่ขึ้นมาชิงชนะเลิศวันนี้ We are the champion วันนี้เป็นการชิงชัยกันนะ การแข่งขันวอลเลย์บอลจักรพรรดินีญี่ปุ่น 2024 นะ ระหว่างทีมฮิเมจิกับฮิซามิสึสปริง การแข่งขันก็เจ้มจนเจ้มจนมาก ๆ เลย ก็วัดกันไป 5 เซตเลยนะทุกคน โอ้โห มันหยดติ๋งฮิเมจิเอาชนะฮิซามิสึไปได้ 3-2 เซตสกอร์ 19-25 23-25 25-15 25-20 และเซตสุดท้าย 15-13 โอ้โห บอกเลยว่า